อ๋อน้ำหมู ได้แม่แล้วครับไม่ได้ถาม ขอเปิดให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยถาม เข้าใจบอ เดี๋ยวผมขอเปิดให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยถามเข้าใจไหม คุณเนี่ยนะ รีบไปไหนผมไปเรียนแล้วครับ ได้แม่แล้วครับขอให้โชคดีนะครับมามีครับกล้าครับ ใจดีอยู่ครับ เนี่ยผมเตรียมไว้หมดแล้ว ซิลเวอร์วูฟเบลด แล้วก็อีน้อง นี่ก็คือ <laughs> นั่นแหละอีน้องก็คืออีน้องนะครับ และที่นี่นะครับเว้นว่างไว้ให้เธอคนเดียว เดี๋ยวดูก่อนเนี่ยมาแล้วมามี ไม่ของคุณ <laughs> เนี่ยมามีมาแล้ว แม่ทดสอบก่อนไหมไม่ต้องทดสอบครับผม เดี๋ยวเอาตัวจริงมาทดสอบเลย มาครับผมเตรียมทุกอย่างไว้ให้มัมมี่ของเราแล้วนะครับแม่ของคุณนะครับ ไปครับ ตัวนี้กี่ใบละ มี7แลกมาอีก3โอเค50โลดูซิว่า ในไอดีหลักแม่ของคุณจะออกขนาดไหน10โลแรกมาครับไม่มีการันตีไม่มีอะไรเลย โนเดเบียรถไฟโอ้ มาแรกครับเกิดแล้ว โอ้ย สุดรอ ลูกา นี่มันดินลุกย้อมแมวชัดๆเลยวะเนี่ย ต่อไปครับอีก10โลครับ โตไม่สั่น ผมรอ E4J อยู่นะครับ 30โลครับ แม่ครับ แม่ไม่ออก30แล้วนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย40ครับนี่อาจจะเป็นหยดสุดท้ายของผมแล้ว ลูก้ามึงมาเยอะยังวะพอแล้วเพื่อน พอแล้วเพื่อน พอสุดหล่อ50 โลสุดท้ายของผมใน ID นะครับที่เก็บเอาไว้ เรียบร้อยกูโดนเติม <sighs> หมดแล้วหมดสิ้นเนื้อประดาตัวไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้ แม่ของคุณนะครับแม่ของคุณ ตัวไม่สั่น แม่ของคุณ เซปโป้งมาทำไม14โอ้พระเจ้า แม่ของคุณนะครับแม่ของคุณ แม่ของคุณนะครับออกมาเถอะแม่ของคุณ ดีครับสุดหล่อสวัสดีครับ draw ครับ draw ครับคุณแทน ไปงานคาเฟ่ไหมครับโอ้ยมาเสาร์นี้เจอกันครับ ไม่ได้อ่ะไม่โหไม่ได้อ่ะหมดละ หมดตัวละ ไอ้ลูก้ามันออกมา2บ้าหรือเปล่าไอ้ลูก้ามันออกมา3บ้าหรือเปล่า ไม่ใช่เองที่ตูต้องงานผมยังขายอีก40โลซึ่ง กูต้องสปินมันนี่ใส่ตู้นี้แล้วแหละ กี่โลวะ ขอถามคนที่ทราบหน่อยครับว่าไอ้แพ็คใหญ่อันเนี้ย ไม่กูไม่ได้จะชำล่า ไอ้แพ็คใหญ่อันเนี้ยมันได้กี่โลถ้าบวกคูณ2เข้าไป ผมไม่ออกครับ เสียใจด้วยครับคุณพลอยผมก็ไม่ออกครับสมปองปกายปรากฏกายสวัสดีครับ เบ็ดปัดดีครับ <laughs> นี่ขนาดเอาของมาบูชาเยอะขนาดนี้นะแม่ยังไม่ออกเลย ไอ้เบลดก็อยู่ น้องก็อยู่โยวูฟก็อยู่ มี quest ใหม่มา2 quest เจออกมาเท่าไหร่อ่ะ ครบ ได้อย่างที่ต้องการเลย <laughs> เอ็งออกมาเท่าไหร่ ลูก้าออกมา3เหรอ ในขณะที่คนอื่นอยากได้ลูก้าแต่ผมไม่อยากได้ ผมอยากได้เจแต่ลูก้าออกมาให้ผม3ตลกร้ายอะไรกัน ตลกร้ายอะไรกัน โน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  สวัสดีครับคุณอามาสวัสดีครับ หายโลตึงๆครับ <laughs> 81อะได้ประมาณ80โลค่ะ อ๋อถ้าเป็กคูณ2ใช่ไหม ถ้าแบบบวกคูณ2แล้วใช่ไหมครับ81โลใช่ไหม กดด้วยเฟซพี่ไม่ออกมันจะกดด้วยบัตรที่ผมพูดมาก็มีเหตุผล มาครับ นี่จะเป็นการดิ้นครั้งสุดท้ายของผมแล้ว ไม่ออก โดนจนได้ <laughs> โดนจนได้ ต้องใส่จนได้ เครียดมากดตู้ฟรีดีกว่า ผมไม่ออก เจ๊เล่นตัวจัด เรียบร้อยครับผมโดนผมต้องไปของใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่เด้อแพ็คใหญ่นะครับ <laughs> เจ๊น้ำเงินสดครับแล้วมุดยังไงล่ะ <laughs> อาจจะเพราะว่าดวงของคลิปที่แล้วมันดึงไปหมดแล้ว ไล่ถึงเที่ยงไหมครับแอบครูดูอยู่ไม่อาจจะถึงครับ เพราะเดี๋ยวเปิดกาชาของคุณปากิดแต่เดี๋ยวน่าจะแบบเดี๋ยวหนีไปแล้ว หนีไปเติมข้าวกาก็ไปหน่อยอันนี้ข้าวกาใช้เอฟเฟกต์อะไรดีครับ สีไฟฟ้าสีไฟฟ้าใส่ไปก่อนโอเคครับครับผม แอบครูดูค่ะอี ตอนนี้ไลฟ์ไปครับอาจจะไลฟ์ครับ แต่ขอให้ได้แม่ก่อนแต่ขอให้ได้แม่ก่อน อันนี้ผมโดนเล่นนะครับ ได้รับลิลิก5ดาวจากเครื่องประสานประโยชน์ ตอบรับข้อความ60ข้อความใครมันจะไปทำได้วะนั่น ผมขายอีกเท่าไหร่ เมื่อกี้มันกดไป43ไม่ระบุชื่อ ด้วยรักจากครับก้าโอ้โหแม่เอ้ย ด้วยรักเหมือนกันนะครับถ้าเจ๊มาอย่างนี้ผมก็คงจะต้องสปินมันนีนะครับ ถ้า80โลเดี๋ยว80โลแล้วเดี๋ยวน่าจะต้องไอ้นี่อีก80โลแล้วเดี๋ยวคูณ2อันนี้อีก เท่าไหร่วะโอ้ เรียบร้อยโดนของใหญ่ใหญ่ๆเลยครับพอยอไปแล้วครับสวัสดีครับ เจ้าเยี่ยฮาเอาอยู่มาครับผมครับ แต่ตอนนี้ซิวแต่ตอนนี้เจครับก้าไม่ออกครับเครียดครับเครียด ไอเบสออกแต่ครับก้าไม่ออกเครียดครับเครียด อย่างน้อยๆหลุดทองแบบ หลุดทองก่อนอ่ะ หลุดทองเป็นตัวอื่นก่อนอ่ะ ได้แบบนั่งเสียใจเดียว อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมลองไปเปิดไอดีปกิจดูนะครับ เดี๋ยวผมลองไปเปิดไอดีปกิจดูเผื่อผมจะแบบ ไม่โดนเซ็ตหย่ออย่างเงี้ย ยอมเป็นวัวแต่ข้างซ้ายยังไม่เป็นไรครับ ใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งเสียสละนะครับใจเย็นนะ แต่ลุงไม่ได้เจแพ็กใจคูณ2ได้ประมาณ80ขอบคุณมากครับคุณมิยาชิตะ80เป็นหัวน้อยจัง เอาแต่มันก็เหลื่อมไปการันตีอะเนาะ มันเหลื่อมไปการันตีอะ ก็ยอมเป็นวัว เป็นควาย ให้เธอใช้งานเท่าไร ยอมเป็นทาสรับใช้ เปิดกระชายเธอเป็นได้ชัก อีเจได้คาร่าถือว่าคุณยังดีที่หลุดผมนี่ยังไม่ได้เลยทองยังไม่ออกมาแบบแซะให้เห็นหน้าด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดปากิจดูลองดวง เดี๋ยวผมลองดวงไอดีปากิจดูแล้วเดี๋ยวไปสปินมอนี่ ให้เจนะครับดูซิว่าเจจะออกให้ผมไหม ปากิจกิโลวะ200กว่าโล tama เคยกอไหมครับไม่อยากไปกอเท่าไหร่ครับ เพราะเดี๋ยวมันจะรอนาน ได้ลุงไม่ได้เจครับแต่ข้างซ้ายยังไม่เป็นไรครับ ยอมเป็น วัวเป็นควาย ให้เธอใช้งานเท่าไร ยอมเป็นทาส แล้วหมาเห่าไงหมาเห่าเปิดไงสุดยอดไปเลย มาครับมาเปิดกันต่อครับผม กับไอดีนี้ครับผม กิโล มาครับ มาครับสุดหล่อ ซีทอ2ม2ห่อนะครับ มาครับมาต่อกับไอดีภากิจนะครับ วู้ วู้ จักเก้า ภากิจนะครับ เขาคงจะ เดี๋ยวลองดวงก่อนไปเปิดไอดีตัวเองก่อนเติมของใหญ่นะครับ <laughs> แลกมาเลย80โลผมไม่อยากกดแบบทีละนิดทีละนิดละ มาครับไม่ลีลาครับผมเปิดคาบก้าเลยเป้าหมายก็คือ คาบก้ากับไอ้นี่นะครับ ประจำตัวนะครับ เปิดมาอันแรกก็เกลือแล้วสุดยอดไปเลย เฮ้ย มันเกลือหนักจริงๆนะเนี่ย ตั้งแต่ของหลักแล้วไอดีหลักแล้ว เฮ้ย30โลแล้วเพื่อนแตะทองออกมาหน่อยเถอะ40 คุณ40แล้วนะ40มันยังไม่กระเตื้องทองออกมาเลย เดี๋ยวผมต้องใช้มือเพชรละ นิ้วเพชรนิ้วเพชร ในนามของคามะข้าขอสั่งนิ้วเพชร ผมว่าเพราะว่าดวงผมโดนดูดไปในไอดีโคโคมิกับสกาลามุดไปแล้วเว้ยได้แน่ได้แม่นะครับแม่ฮิเมโกะ ยิ่งขอยิ่งออกยากครับงั้นผมไม่ขอละ โอ้คุณ ขอก็ไม่ออกไม่ขอก็ไม่ออก มันถึงการันตีเนี่ยไอดีนี้น่ะไปครับ40ไม่สั่นเลยไม่กระดิกเลย50โอเค คู่มือผู้โดยสารกาแล็กซี่มาแล้ว ออกไหมออกไหม ทองมาแล้วแต่ประเด็นคือจะออกไหม คือทองมาแล้วพอกับกัญชานะครับ อะไรเนี่ยการ์ดใหม่เหรอ Sacrificial of the Mall 4 5 6 7 8แปลว่าไอดีหลักผมไม่หลุดแน่ มันมาอยู่มันยังมาอยู่ นิ้วเพชรผมมันยังมาอยู่ นิ้วเพชรผมยังมาอยู่คุณ แค่ไอดีหลักไม่ออกแต่ไอดีประกิตออก บ้าเอ้ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า light cone จะออกไหมคือผมกะจะเอา light cone พร้อมกับไอเนี่ยตัวละคร เพราะว่า E ถ้าไปไม่ถึง E 2อ่ะเอา light cone ดีกว่า เรายังมีโอกาสอีก30อีก2ครั้งนะครับ ไปเลยพูดเจริญตัวมาแล้วครับ ใช่ไหมมือมันกำลังร้อนมือมันกำลังร้อน ทำไมครับ เฮ้ยตึงธรรมดาครับสุดหล่อ ระดับผมแล้ว2ครั้งสุดท้าย ระดับผมแล้ว อย่าโม้เยอะเดี๋ยวโดนเล่น เมื่อกี้คุณเห็นกล้ามหลังอะไรสักอย่างไหม คุณเห็นกล้ามหลังอะไรสักอย่างไหมมา2ใบเลย กูหลอนเลย <laughs> ไม่ใช่ นี่ครับมาครับ โอ้ยเอาหมดเลย สุดท้ายแล้วสุดท้ายของสุดท้ายแล้วขูดออกมาหมดแล้ว ถ้ามากไปกว่านี้มันจะไม่เหลืออะไรแล้ว 2 โลสุดท้ายขอประจำตัวหน่อย ยอมเป็นทาสรับใจ ให้เธอเป็นนายในใจฉัน มึงไม่ต้องมาแล้วลูก้า กูเกลียดหลังมึงมากเลย ผมโลเดียวครับ ไม่ได้ถามครับ สุ่มตัวตะวันแล้วนะครับแลกกัน เอาละครับไม่สุ่มดีกว่า ผลประกอบการของภาคิดวันนี้นะครับ ภาคิดนะครับ ได้แค่คนนะครับไม่ได้ไร้โคนนะครับ แต่ถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่เดี๋ยวค่อยไปแลกประจำตัวนางเนี่ย ประจำตัวนางมีอยู่โอ้โหผมเกลียดไอ้แผ่นหลังลูก้าว่ะคุณดูดิ มาแบบ3คนเลี้ยงมาเลย ตั้มถ้าตัดต่อนะตัดต่อแยกร่าง3ร่างนะ ปากิจอยู่ตรงนี้ใครสักคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ <laughs> แล้วแบบหันหลังอ่ะ โอ้โหคุณ <laughs> อย่างโตเลย <laughs> โตมากๆจะไรประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอไปแบบนั่งเสียใจก่อนว่าทำไม ID หลักเปิดไม่ได้แต่ ID นี้เปิดได้นะครับ ดวงเป็นเธอรับใช้ เราใจครับ ตัวนี้เก่งไหมครับโหเก่งที่สุดในโลกแล้วครับคาฟก้าเนี่ย เปิดนะครับเปิดนะครับดีครับสวัสดีครับคุณ ไม่ยังไม่มานะครับขอให้ได้นะครับ ได้ LC มาก่อนตัวไม่นี่คุณอวดแล้วตัวนี้เก่งไหมครับเก่งมาก ไปแล้วทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาดูในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอีกตอนเย็นเจอกันผมจะมาพร้อมคาฟก้าผมพูดแค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวผมอัดคลิปกาชาที่ว่าผมอัดถ่ายเอง แบบอัดคลิปไม่มา Live <laughs> เพราะผมจะไป spend money ใส่ ID หลักนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว Live นี้จบลงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปนะครับ ทำไมไม่ไปออกใน ID หลักกัน <laughs> พี่ผมยังมาไปแล้วไปแล้วเจอกันอีกทีตอนเย็นเจอกันครับ